ก็วันนี้พบกับช่องคอบ้าคอบอลวันนี้จะมาสอนการทำกิจใหม่ใน FC Mobile กิจใหม่นี้เป็นกิจใหญ่น่าสนใจมากเราไปดูกันเลยว่าทำยังไง เริ่มแรกมาเข้ามาที่หน้าหลักของกิจ เราต้องกดรับตรงนี้เพื่อรับตั๋ว และเอาไปเลือก 3 ผู้เล่นตรงนี้เลือกตัวไหนก่อนก็ได้กูลิตอาซาหรือชวายนี่ก็ได้ แล้วมาเล่น เส้นทางหลักคืออันนี้ อันไหนก็ได้เลือกเอาเลยใน3อันนี้ แล้วแต่ พอหลังจากนั้นเราก็จะมารับไอ้ตรงซัพพลายเออร์เพื่อรับโทเค็นแล้วมันถึงจะปลดล็อกหน้า G99 แต่เรามาดูของรางวัลโดยรวมกันดีกว่า เล่นกูลิต5ครั้งก็จากเมื่อกี้ก็ได้ ผลึกเพื่อเอาไปแลกในแกลเลอรี่เหมือนกับกิจก่อนๆแหละครับไอ้ผลึกนี้ เล่นอาซา5ครั้งได้109ถึง113เดินเส้นทางชวายนี่5ครั้งได้ 7,500 เพชร แล้วก็เล่น ได้รับกุญแจวิวัฒนาการเบคแฮม3อันเป็นเวทมนต์โค้ง เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำยังไง ของรางวัลในสัปดาห์ที่1ก็จะมี 1,000 เพชร 4,000 แต้มแรงในการอัพแล้วก็แต้มถ่ายโอนและของรางวัลใหญ่ก็คือ 20 ผลึก ก็มีแท็กเกิล50 ครั้งได้รับตั๋วทำประตู G99 เรากดทำภารกิจตามนี้ครับ ก็มีแอสซิสต์2ลูกในนักเตะเนเธอร์แลนด์ ไม่เสียประตูแล้วก็ทำประตูด้วยฟานเบรเคนบราวเวอร์ ฟานบาสเทนใช่ต้องทำประตูด้วยฟานบาสเทนเมื่อกี้พูดผิดขออภัยด้วย แล้วเราก็ไปดูที่หน้าจักรวาลหน้าจักรวาล มันจะมีกุญแจแจกมาอยู่แล้วครับในกิจเราก็สามารถกดรับได้เลย ซึ่งเราจะเอามาแลก เบคแฮม โทเค็นนี้ก็หาจากหน้าเมื่อกี้ที่เรากดรับรวมถึงการเล่นในแรงทั่วไปก็จะได้รับโทเค็นนี้ด้วย เราก็สามารถเอากุญแจกับนี่เห็นไหม เอาเบคแฮม87มาใส่เพื่อแลกแล้วก็เก็บแต้มตามนี้ ได้108ปลดล็อกเป็น110 111 111ก็คือเอาเบคแฮม110กุญแจ3ดอกแล้วก็ผลึกแรก300ถึงจะได้111ของเบคแฮม113ยังไม่แน่ใจมันมีอะไรอยู่ ผมไม่แน่ใจอ่ะมันต้องใช้4กุญแจเลยอ่ะ ซึ่งมันถือว่าเยอะมากไม่รู้มันจะแจกไหมหรือต้องเติมหรืออะไรยังไงค่อยติดตามกันในต่อไป ส่วนขุมทรัพย์จักรวาล ก็เอาโทเค็น มาแลกพวกนี้ครับมันมี40แต้มแรง อันนี้ได้เท่าไหร่นะ150แต้มแรง อันนี้ 1,000 107ถึง113 500,000 แต้ม และรางวัลใหญ่สุดท้ายเป็น 80 ผลึก เราไปดูหน้าต่อไปจักรวาลจอมเปลี่ยนร่าง มีไมเคิล ลาวดูฟ ลาวดูฟก็คือใช้ 111 2 ตัวบวกผลึก 100 อัน ผมมีแค่กราเวนเบิร์ก ซึ่งเอาจริงๆผมก็เฉยๆอะกับตัวผู้เล่นพวกนี้มันไม่ได้รู้สึกว่าเก่งขนาดนั้นอะ แต่ผมว่าประตูน่าสนใจนะ ยานโคเลอร์2 เมตร 2เนี่ย ใครมีแต้มใครมีตัว พอแลกก็มาดูเอาครับว่าอยากแลกตัวไหน ไปจักรวาลสลับเปลี่ยน 110 โอ้โห เรทก็ตามนี้ได้ตัว 110 นะ อย่าลืมนะว่านี่คือ 110 อย่างเดียวนะ ดูอย่าคิดว่ามันจะได้สูงกว่านั้นนะ 111 ใช้อะไรมาดู 111 ก็ใช้ตัว 111 แรก ตัว 111 ค่อนข้างน่าสนใจ ถามว่ามีใครน่าสนใจใน 111 โดยส่วนตัว คิดว่าเครสโปน่าสนใจ ต่ำปาน โอ้โห กองหน้าปานกลางต่ำ นี่มันหน้าต่ำชัดๆ ดู stat แล้วรู้สึกไม่รุ่งเลยไงไม่รู้ เครสโปร่างเด็กมันต่างกันตรงไหนวะ โซโบ ปานกลางปานกลางเล่น